เราก็ไม่ได้สงสัยว่าทำไม หมู่คณะครูบาอาจารย์หลายๆพรรษาก็เหมือนที่พระหลายๆพรรษาต้องสึกขาลาเพศไปมีครอบครัว เรื่องเดียวนี้แหละ เรื่องไม่สามารถชนะใจของตัวเองได้ เห็นฝึกอย่างเดียวนี่ ฝึกให้ชนะใจตัวเองให้ได้ ไม่ต้องไปชนะอย่างอื่นหรอกลูกชนะใจตัวเองนี่ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำดูใจตัวเองนั่นแหละ เวลาใจมันอันนี้มาใจเวลาใจมันยึดมันถือมาร่างมันก็ปั่นป่วน นั่นเรื่องของเรื่องมัน พอร่างมันปั่นป่วนเราจะสู้กับมันได้ไหม อย่าลืมว่าใจมันเกิดก่อนนะ ใจมันเกิดก่อนนะ การเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดานี่ฮะถ้าจะพูดถึงร่างนี้ใจเกิดก่อน น้ำเชื้อของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เคี่ยวกันเป็นน้ำมันหยดหนึ่ง นั่นแหละ ใจเกิดก่อน จิตวิญญาณก็ปฏิสนธินั่นแหละใจเกิดก่อน เป็นก้อนใจเกิดก่อน ก้อนเนื้อก้อนเดียวนั่นแหละแต่เป็นก้อนใจเกิดก่อน น้ำหยดเดียวนั่นแหละ น้ำมันหยดเดียวนั่นแหละน้ำใจมันเกิดก่อนนะ ตั้งแต่ที่ถึงเรื่องใจอย่างเดียวนะ ผมก็เลยตัดสินปัญหาเรื่องนี้แหละ เอาละถ้าเราไม่สามารถชนะใจตัวเองเราจะไม่บรรพชา ใจมันอยากไม่ไปกับมัน ใจมันหิวไม่กินกับมันขวางมัน โอ้กว่าที่จะจิตที่จะลง หรือรวมหรือลมเข้ามารวมเข้ามาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่ทางได้ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเป็นมรรคเป็นผลไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะสามารถที่จะ เป็นพระเป็นสมณะได้อู้ยาก นั่นแหละพระแต่ชื่อเนี่ย เห็นไหม ไปช่วงที่ท่าน อุปัชฌาย์เรายังอยู่นะมีพระกี่รูปเขารับ ชื่อพระมีหลายรูป10 กว่ารูป แต่จะมีพระชักองค์หรือไม่ก็ไม่ทราบนะน้อยเอ้ยว่านั่น เราก็ฟังไปทำมันนะ พระที่อยู่ด้วยมีเป็นสมมุติหลายรูป แต่จะมีพระแท้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แต่มากมันจะมี พระแต่ชื่อเห็นไหมล่ะหลวงปู่พรหมวัดโนนใจเหมือนกันท่านพูดคำนี้แหละ เราก็ฟังพระครูอาจารย์ จนท่านป่วยแล้วก็เข้าไปดูแลจนท่านละขันธ์ ทั้งสองทั้งอุปัชฌาย์และหลวงปู่พรหม วัดโนนใจนั่นนะ ทำพวกคำนี้เราจำไม่ลืมนะ ได้ลูกเราจะไปเป็นพระนี่บวชเป็นพระเป็นสมมุตินี่มันได้หมดนั่นแหละ นั่นบวชวันสองวันหรือบวช อะไรล่ะทุกวันนี้ที่ เขาบวชว่าบวชจูงบวชอะไรนี่นะ ก็เป็นพระ ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้อะไรดีขึ้นมานะลูกเนี่ย ก็ไม่มีในบัญญัติที่จะให้บวชอย่างนั้น <laughs> มันจะไปจูงบวชจูงผู้บวชก็ตาบอด คนตายก็ไม่รู้เรื่อง มันก็เลยตาบอดจูงตาบอดตาบอดจูงคนตายมันก็ไม่รู้เรื่องอีก บวชจูงจริงๆนี่ต้องทรงมรรคทรงผลนี่บวชจูง ถ้ายังไม่ทรงมรรคทรงผล กี่พรรษาก็ตาม ไม่สามารถบวชจูงพ่อแม่ ออกจากทุกขติภูมิได้ บวชจูงบวชแบบไหน นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน กี่พรรษาก็ตามไม่สามารถบวชจูงพ่อแม่ได้ ยกเว้น สอนบวชตัวเองบวชมาแล้วสอนพ่อสอนแม่ ให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ถ้าเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วนั่นเลยบวชจูงพ่อจูงแม่ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ จะกี่พรรษาก็ตาม จะบวชกี่วันก็ตาม ถ้าตัวเองนั่นน่ะ รู้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถที่จะสอนตัวเองได้ก่อนแล้วค่อยสอนผู้เป็นบิดามารดาให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นั่นลงตรงนั้นลูกเนี่ย บวชไปถึง <laughs> บวชจน อายุพรรษาเป็น30,000 พรรษาเหมือนชัมพูกะก็ไม่มีประโยชน์หรอกลูกนั่น นี่ก็ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นก็เลยพูดให้ฟัง นั่นหลวงปู่จึงมุมานะบากบั่น ในช่วงที่เป็นฆราวาสนี่เราจะบวชใจ บวชใจตอนนี้เนกขัมมะคือบวชถือศีลแปด ก็บวชใจบรรพชาใจ แต่นี่เป็นฆราวาสเราเป็นอย่างนั้นนะ เราพูดเมื่อกี้นะ งั้นบวชวันสองวันหลวงปู่หมายถึงทรงมรรคทรงผลนะ เหมือนสมณเณรอย่างนั้น ปลงผมก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่หลวงปู่หมายถึงตัวนั้นนะ ไม่ถือศาสนาอื่นศาสนาอื่นแล้วระดับนั้นบรรลุมรรคผลแล้วที่จะไปขั้นต้นก็ตาม คือโสดาบันก็ตามนั้นบวชจูงพ่อแม่ได้ ระดับนั้นนะ แต่นี้จะไปบวชจูงพ่อจูงแม่ ได้ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็สึก มันก็ไม่มีในหลักคำสอน แม้แต่พระโมคคัลลาทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพแม่ไม่สนใจใยดีกับพุทธศาสนาก็สอนไม่ได้อีก แม่ต้องเป็นชาวพุทธแต่ยังไม่รู้เรื่อง ศาสนาเรื่องคำสอนว่าเป็นยังไง เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั้น อันนั้นได้ลูกนั่น พอเราบวชมาเรารู้เราแจ้งในหลักคำสอนเราก็สอนผู้เป็นบิดามารดา อันนั้นบวชจูงพ่อแม่ จูงจากทุคติเข้าสู่สุคติได้ ก็เหมือนหลวงปู่อย่างนี้ ถ้าตราบใดที่จิตเรายังไม่เข้าสู่ทาง ยังเป๋ซ้ายเป๋ขวา ยังไม่สามารถที่จะมีหลักของใจ เราจะไม่บรรพชาอุปสมบท จนโน่นจนหลักของใจเกิดเมื่อไหร่นั้นเลยเราจะบรรพชาอุปสมบท แล้วตายคาผ้าเหลือง คือตั้งใจไว้ ถ้าตราบใดที่มันยังเป๋ซ้ายเป๋ขวาเราจักไม่ให้ ผ้ากาสาวพัดที่เลือดที่ประเสริฐ มาเปื้อนสิ่งสกปรกโสโครกในร่างเรา หลวงปู่เคารพขนาดนั้นนะ วิสัยหลวงปู่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นวิสัยที่จะบอกว่า ค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า ลวงโลกเป็นมหาโจรปล้นศาสนาหรือเป็นอาชีพ หลวงปู่ไม่ได้คิดอย่างนี้หลวงปู่คิดว่านี่เป็นทางเดินที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลทางที่จะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพและรูปภพ จิตอรหันต์เท่านั้นที่จะข้ามพวกนี้ได้ ไม่ต้องกลับมารับใช้กรรมในการทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าเขาก็ต้องกลับไปเขาถูกโดนฆ่าอีก ฆ่าเขาครั้งหนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดถูกเขาฆ่าอีก500 ชาตินะ จิตใจมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาหลวงปู่เป็นอย่างนี้ ไม่ได้เหมือนหมู่ ไม่ได้เหมือน ครูบาอาจารย์รูปอื่นนะ พูดให้ฟังตรงๆเลยลูกนะ จิตใจมันจะมุมานะบากบั่นอย่างเดียวเท่านั้น คือทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น จึงทำเพียรหนัก ที่เป็นฆราวาส เราจะบวชใจ ซื้อกฎ ผ้าจีวรบาตรเตรียมพร้อมหมด ตั้งไว้ที่หัวนอน ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเที่ยง เดินโยกมนั่งภาวนา อยู่ตลอดตลอดตลอดศึกษาหาความรู้ในประวัติของพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่ท่านทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลใจมันก็ฮึกเหิมขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนี่หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้สักแต่ว่าพูด กระทำด้วย จริงจังด้วย ไม่ขอใครด้วยไม่พูดให้ใครฟังด้วย เจตนาเป็นบุญเป็นกุศลของเรา พูดให้คนอื่นเขาฟังเขาจะว่าเราบ้า พ่อแม่ก็ยังไม่ทราบ พี่ก็ยังไม่ทราบ แล้วก็ปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยนั่นแหละ จนหลักของใจเกิดอย่างเต็มภูมิเมื่อจิตรวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้นนั่น ตรงนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยละ ไม่ใช่ว่าจู่ๆจิตมันจะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะสามารถที่จะให้ ตัวเองเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ เป็นไปได้ยาก แม้แต่ห่มนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส แต่ถ้าไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยศีลล่ะก็เปรียบเป็นเหมือนภิกษุเน่าใน แต่ใดที่ยังมีอาสวะอยู่ มันก็ยังเน่าใน แต่เพียรพยายามอยู่ก็พอกลบกลิ่นได้ ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง อันนี้หอมแล้ว ถึงจะทาแป้งแต่งกาย พูดถึงสมมุติ เหมือนกับรักษาศีลเนี่ยบริสุทธิ์ยังไม่ทรงมรรคทรงผล ก็หอมแล้ว มีไหมล่ะ พอมีไหมล่ะ พอเรายกเรื่องศีลขึ้น เอาแล้ว หาเรื่องแล้ว เหวแล้ว บอกเราประมาทจับจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ เหมือนเมื่อวานนี้เขาว่านั่น เห็นไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น เราพูดนี้ตามธรรมตามวินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใครจะปฏิบัติตาม นี่ศาสนาพุทธ ไม่ใช่ศาสนาอื่นนี่ ศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ เราก็เอาอย่างนี้ เราเป็นผู้พิเศษหรือไง เป็นศาสดาเองกันหรือไง ที่จะตั้งศาสนาเอง คิดเอง ด้นเอง เดาเอง พิจารณาดูนะลูกนะ หลวงปู่ไม่เคยเป็น ศึกษาดู พระพุทธเจ้าตรัสยังไง เอาอย่างนั้น อ่อนน้อมถ่อมตน สร้างความศรัทธาเกิดมากๆ ในพระพุทธเจ้า ในครูบาอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย จิตใจที่มันกระด้างกระเดื่อง มันก็ค่อยหดตัวเข้ามา หดตัวเข้ามา นิ่มเข้า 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 นี่เป็นอย่างนี้ นี่ทางที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลจะเป็นอย่างนี้ ทางที่จะให้จิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างนี้ เปรียบตัวเองผ้าขี้ริ้ว อย่าอวดโอ้ว่าตัวเองเป็นผู้ฉลาด ปราดเปรื่อง อย่าไปคิดอย่างนั้น ความโง่ยังเต็มภูมิอยู่นั่น ความโง่ยังเต็มหัวจิตหัวใจอยู่นั่น ตราบใดที่มีความอยากอยู่นั่นน่ะ ตราบนั้นก็คือกิเลสเปรตผียังเต็มหัวใจ แม้นพูดเรื่องธรรมะทั้งวัน พระพุทธเจ้าก็ไม่ยกย่องสรรเสริญ มีแต่พูดแต่ไม่ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญ ค้นดูในพระสูตรที่ลูกเนี่ย เราต้องรู้เขารู้เรา รู้คือรู้ตัวเองให้ได้ เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งให้ได้ หลวงปู่ถูกสอนมาอย่างดีนะ เปรียบตัวเองกันผ้าขี้ริ้ว อ่อนน้อมถ่อมตน รู้อยู่ แต่ก็จะไม่แสดง เป็นปกติ พยายามข่มความรู้สึกในคิดต่างๆ ไว้ เพื่อให้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามากลบ